สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับลุงเขียวทีสางครับผม
ครับพ่อตวนพิธีสารเก่าครับผม
ครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ผม
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องไปหาอยู่หากิน
ครับผม
ไปหากินทั้งไหนเมื่อนี้ทีมงานเฮา
โอ้ว่าสิไปหาหมนทำมีทำอยู่นี่ละใกล้ๆที่ทำการเฮานี่ละ
โอ้ว่าไงมื่อนี้พาพี่น้องมามนทำปลา
เออ
หาปลาอีกแล้ว
เอาไป
เอาพี่น้องครับมื่อนี้เดี๋ยวไปบุกทำน้ำกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าเขาจะมาหรือหมานะพ่อเนาะโอ้ตั้งแต่คลิปก่อนนี่ก็สุดยอดเลยพ่อเนาะ
แม่น
พอเราได้กินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยววันนี้เบิ้งทำน้ำกันห้วย มอก็พ่อพารถพี่น้อง
โอ้ยขึ้นมาจ้องมึงเห็นบ่ปลา
ห้วยห้วยห้วย ห้วยพี่น้อง เอา
เห็นบ่
มือพี่น้อง ปืด ปืด ปื
พี่แม่ตามไหม
ดพี่น้องครับ
เพี้ยเพี้ย
เพื่อตัวเดินขึ้นมา
เอา มันก็เบื่อจังสั้น
เนาะเหมือนเหมือนมา
มันหน้ามันเบิดติเพี้ยเพี้ยเพี้ย
พี่แล้ว
เอา
ตา
โอ้
พูดน่ะ
เผลอข้าวเดียวขึ้นมาพี่ป่ะนี่แม่
เออพี่น้องครับ เบิ้งพี่น้อง
นี่อีกปะ
อู้ คุณล่ะ เดี๋ยวว่าสมมาเป็นควันอยู่ใต้คุณท้องลายพี่น้องครับทำปลาพี่น้อง
เปิดไฟเบิ่งเตียง
อ๋อเดี๋ยว พี่น้องครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเบิ้ง กระจะนำกันพี่น้องครับผมครับบันนี้เฮา เดี๋ยวในพี่น้องครับจะให้ลูกเจียว พาขับไปชมทางในพี่น้องครับว่า ปลานี่ มีหน่อยมีหลายสันไดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับเดี๋ยวซูม เบื้องลักษณะของเขาพี่น้องครับพี่น้อง พี่น้องครับ น้องเขาลูกเขาหลีนี่ขึ้นว่าน่าจะเป็นป่านะพี่น้อง เออพี่น้องเอ้ย ครับครับบัดนี้ก็เลยเข้ามาถ่ายอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าลุงเขียวเข้าไปทางพุ่นพี่น้องครับเพิ่นว่า เมื่อกี้นี่เข้าไปตรงนั้นผมเลยมาถ่ายอยู่ฝั่งนี้พี่น้องครับครับสำหรับทำป่าเข้าพี่น้องครับลุงเขียวว่าสิไล่ป่าว่าสะก่อนนะลุงเขียวเนาะ
ครับผม
ก็เลยบ่ได้อ่าเอากล้องไปเข้าไปทางในพี่น้องได้เบื้องน้ำกันพี่น้องครับกับเบื้องข้างนอกเอาพี่น้องครับมื้อนี้เอา แต่ถ้ารุ่นถ้าโชว์น้ำกันนึงเนาะ อืมไปได้ครับลุงป่าลักษณะของเขาหลายบ่
ก็มันบ่ทันได้หอดหมอกมันอยู่
อืมกำลังไล่ออกมา
กำลังไล่เข้าไป
ตอนนี้จะไล่ออกมาทางพี่พี่น้องครับมันจะได้เอาง่ายๆพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ นี่จะกวดกวดกวดออกมาทางนอกพี่น้องครับ แต่เรามองนี่กา น่าจะพอได้อยู่ได้กินหน้าพี่น้องครับผมพอได้ปนได้แจวอยู่ดอกพี่น้อง
ไล่เร็วบ่ได้มันหมุนน้ำอยู่
อืม พี่น้องครับผม ใจเย็นๆพี่น้องครับครับตอนนี้ค่อยๆมาเรื่อยๆก่อนพี่น้องครับ มาเรื่อยๆได้พี่น้อง อันนี้อาจจะไม่ชัดเจนหน่อยต้องขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมจากมือจักหน่อยนึงเนาะ นี่ครับผม ลักษณะของปลาพี่น้องครับผมครับนี่ นี่ค่อยๆละลายค่อยๆตอมค่อยๆกวาดไม้เรื่อยพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องครับเมื่อกี้ลุงเขียวกับไล่ทั้งพุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็มาทั้งพี่พี่น้องครับลุงเขียวกำลังมากวดทั้งพี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพราะว่าไล่แล้วมันก็ กวดทั้งพี่ออกมานํพี่น้องครับเพราะกี่ตัวมันหลายลุงเขียวเนาะ
ครับพูดอยู่ในข้างในปลาควา
เฮ้
ปลาควาหลายอยู่อยู่ข้างใน
อืม เบิ่งพี่น้องครับครับเดี๋ยวนี้ลุงเขียวกำลัง สไลด์ออกมาพี่น้องครับผมครับสไลด์ตัวเจ้าของออกมาพี่น้องครับตอนนี้ อ๋อ <laughs> ว่าไงว่าเข่าท่าใดออกท่านั่นพี่น้องเอ้ยงานนี่
โอ้อย่าไปอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
เหรอเอาอย่างตันไว้ก็ไม่ได้บ่
ตันไปแล้ว
เหรอพี่น้องเบิ้งก็ดับมาเนี่ย จะจะก็นะพี่น้องครับ
เอา เอามาเบิ่งหม่องนี้ก้อนฝุ่นอยู่ข้างในอีกเพิ่งนึง
ไป
อยู่ข้างในพระท่านเอกไก่อยู่พุ่นพุ่น พุ่น
เนี่ยพี่น้องครับผม เออแต่ก็อดอดอดอยู่พี่น้องครับผม
อยู่ข้างในปลาคอหลายอยู่
อือหือ
เอากูมาตาบัด
หลุนนี่พี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวเขียวตักก่อนเอาเขียว ผู้เอา อันนี้จะตักเอาเลยมอคือยังไงให้เก็บ
ตักแย่ออกไปน้ำ
อ๋อพี่น้องครับผม เออพี่น้องครับผม ทำปลาพี่น้องครับผมครับ ถือว่าหมองนี่กันเด็ดคือกันนะพอสมบูรณ์เนาะ
เอาวิ่งมาวิ่งมา
อ่ะพี่น้องครับผมเฮา อ๋อ เบิ่งพี่น้องครับ งานพี่น้อง เดี๋ยวลุงเขียวตักออกมาก่อนครับผม พี่น้องครับใส่หวิงพี่น้องครับผม ส่วนออกมาพี่น้องครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยทำปลาแต่ละมองนี้ ถือว่าใส่ได้พี่น้องครับ ทำปลาตัวนี้ก็ทำปลาอยู่หน้าเฮ้าละพี่น้องครับนี่ เออ พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งครับพอบุญตักมาก่อนเอา เอามาเรื่อยพี่น้องครับ แต่ว่าปลารู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าทางผลอยู่ดอกพี่น้องครับ
เอาตาเอาวิ่งไปตรงเอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเฮ็ดตา
เทลงรถบนตรงตัวมันดอกตัวมันหยัง
บ้าปกี่ขันเจ็บติเอาไปให้เจ็บติปลาอยู่นี่
บ่ บ่เก็บทีเดียวหรอก เทกองไว้พี่น้องมันก็จ้าก่อนหน่อยเดี๋ยวนี้มันได้ทำได
โอ้ย
เนี่ย เออพี่น้องครับผม
เอาได้ก็สมาทรมานแต่มาเห็ดบาปเห็ดเวียนขักแท้
นั่นสิแหละหาอยู่หากินเนาะลุงเขียวเอ้ย พี่น้องว่าโอ้ยภาษาคำหัวหลายปานนี้ก็เอาคือกันได้เพิ่นว่า คุ้มค่าอยู่ได้แหละพี่น้องครับใครก็ไปตึกเหเบิดเมื่อได้ ฟังเทื่อก็บ่ได้ก็มีเด้
บาดไปหมดแล้วตัวตัวเนี่ย
เออธรรมดาพี่น้องครับครับนักรบยังมีบาดแผลพี่น้อง ครับ เบิ้งพี่น้องครับผม อันนี้คือ อืมพี่น้องครับ
โอ้ยไปเที่ยวผมคือบ่อใส่
บ่ปัญญาเจ้าเดียว ใส่วิ่งมากัดขาดเบิดบละวิ่งรุ่นนี้ เออมันนี่ซึมลงไปดอกนี่ไม่มีแต่ป่าเลยเอาแอดอยู่นี่พี่น้อง เออพี่น้องครับ รุ่นแบบพอปนพอแกงพอต้มมาอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ยปลาเฮา เดี๋ยวให้ ลุงเขียวกับพ่อสมบูรณ์กายเกยออกมาก่อนพี่น้องครับ
เอาออกมันตาพอทุก
พี่น้องครับผมเพียงรู้เลยนะป้าเฮาเป็นยังหรอก เป็นจังได ปลาดุก
ตาวิ่งมากวนกันนะตา
ปลาดุกว่ากล้าจับพี่น้องครับผมงานนี่ ใส่ปลาดุกพอแล้วนี่ โอ้ยเนาะ อืม พี่น้องครับผม อ่ะมาพี่น้องครับเก็บปลาน้ำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ส่วนมากนี่เป็นปลาเค็งแน่ปลาข้อแน่เนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องครับครับนี่โอ้ยพี่น้องครับปลาเค็งก็ได้ มันเป็นหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ คำเพื่อนได้กลางเงียงใส่นี่ไม่ต้องห่วงเด้อเพื่อนเด้อปลาเค็งนี่พี่น้อง อันตรายกันได้อพี่น้องครับนี่ อืม น้องครับนี่ มีทั้งหน่อยทั้งไงพี่น้องครับผม เบิ่ง เอาหน่อยๆก่อนเนาะเนาะ คุณนะ เป็นอย่างพ่อตายปะ
โอ้ยผ่ายางห้อน หมุนเขาผ่ายาง
อืม เรียบร้อยพี่น้องครับ
ตายอย่างเดียว
เบิ่งนะพี่น้อง เอาไว้นี่กับพ่อมือได้นี่พี่น้องครับผม เรียบร้อยได้นี่พี่น้อง พี่น้องครับ ตมตม เขาเลือบบ้าเนี่ย เหลือบพี่น้องครับ อ๋อ อ่ะพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่งหากาเอามาสองรอบแล้วพอเนาะ
ครับผม
เพิ่งกะนี่แหละพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับได้เครื่องถังพี่น้องครับตอนนี้ปลาในลุงเขียวว่า พอท่านได้เครื่องพี่น้องครับผมครับ ว่าลุงเขียวกำลังกวดลงมาอีกพี่น้องครับผมข้างในพี่น้องโอ้ยล่ะ กวดไล่กวดออกมาพี่น้องครับว่าปลาเขาทางในนะครับเนาะแต่ว่านี่ก็ยังไม่ได้ไปกินนะพ่อเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะไปทำการอ่าไปปล่อยยักหน่อยพี่น้องครับปล่อยลูกสาวเขาก่อนพี่น้องเลย เพื่อว่าจะได้ให้เขาใหญ่แพร่พันไปทางหนาน้ำแน่นะพ่อเนาะ
ครับผม
ยามอยากกระจังเอ็ดหาอยู่หากินพี่น้องครับจังเอ็ดกินกัน เออ นะพี่น้องเลย ครับผมพอได้อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวรอบแรกพี่น้องครับครับเดี๋ยวเขาจะ เอาลงไปปล่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถ้า เอาเอาไปปล่อยก็เป็นอย่างปล่อยมันจะตายป่ะ
ปล่อยเลยเนาะ
อืมเอาวันวิ่งมาแล้วป่ะเนี่ย
มันต้องไม่ได้ล้าง
ฮะ บ่ล่างจังหน่อยก่อนดิ
ปล่อยเลย
ปล่อยเล่นป่ะ อ่ะไป น้องครับเดี๋ยวเอาวิ่งไป น้ำนี่ก็ได้พี่น้องครับผมแค่ <laughs> เดี๋ยวให้ลุงเขียวกวดออกมาจาก ทางในก่อนพี่น้องเลย เออ คักแน่หลายพี่น้องครับครับปลานี่ก็ลงมาจากให้จากหน้าเขาหรอนะพ่อเนาะแต่ว่าเพิ่นก็
แม่น
ลงมาข้างพี่น้องครับข้างในทอแต่ว่าก็ ในลงแน่ บ่ลงแน่หรอพี่น้องครับเพราะว่าเขาก็ใส่อ่าอหย่างก่อพ่อเพิ่นเอิ้น ใส่ตรงไว้อยู่ได้พี่น้องครับแต่ละปีก็เลย
ตรงไว้
เฮ้ยน้องเลย ฮะ ตรงน้ำกันได้เพิ่นเด้อพอสิล้างซะก่อนแต่พอเลย
พอไปยังเห็นพอ
ฮะ
เสียครั้งหนึ่ง
บ่สองทางแล้ว
แม่น
โอ้ยมามามา น้องครับ นี่ละ มันปล่อยก็ได้พี่น้อง มันสะคือเก่าครับผม ครับมันเนี่ยหลายพี่น้องครับ โอ้ บ่ล้างก่อนดิพ่อ ใส่นี่จักหน่อยนี่เป็นหยังให้พี่น้องดิ เบิ่งนี่เป็นหยังมันงามสำใดซะดิ พี่น้องเอ้ยขออนุญาตจักหน่อย อ่ะ นี่ เดี๋ยวลงนี่ก่อนพ่อฮะฮะเอาในล่างมาเลยตัวนี้
แล้ว
โอ้พี่น้องครับผมเนี่ย อ่าที่ปล่อยเลยบ่หรือว่าเลือกเลือกไปกินบ่นี่
เอาสิเอาปลาคอนตัว
เออเอาเอา
ปลาคอนจะไป
ต้มนะพ่อเนาะ
งานต้ม
แต่ว่าตัวนี้มันยังหน่อยอยู่แต่ว่าถังตัวเขาจากเก็บเมื่อกี้นี่ไม่ได้ตัวยังไงพี่น้องครับเนี่ย มึงไง ให้ปนพี่น้องครับ หน่อยๆกับปล่อยมันรดก่อนนี่ โอ้ยพี่น้องครับมันบาดกันเอาว่าทำเนี่ย
นะ
เออพี่น้องครับเนี่ย กับเข่งบาทอ๋อปล่อยรถพ่อวันนี้ เออ นะโอ้ยพี่น้องครับสวดๆเลย เนี่ยสวยงามพี่น้องครับ ต่อง่ายว่าปูไปเนี่ยพอเราอยู่ได้กินแล้วนะพ่อเนาะเอามาปล่อยเนาะ
ครับผม
เอาเลยคู่หนึงพี่น้องครับวันนี้เฮาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องครับผม คู่ที่สองพี่น้องที่เขาเก็บมาสดๆใหม่ๆนะครับเนาะ เบิ่งน้ำกันอีกพี่น้อง อืม นี่เนาะเทคนิคการล้างพี่น้องครับ เอาลงนี่เอาพ่อเฮาเนี่ย เออพี่น้องครับ โอ้ เสร็จหนากล่องแล้วพี่น้องครับที่ต้มเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยพี่น้องเลยเอา เสร็จจักหน่อยหนึง อืมเนี่ย พอถือเอานี่เด้อเอา กล้องพี่น้องครับมีปัญหาเนาะ พี่น้องครับขออนุญาตจักหน่อยหนึง นำปรากฏบ่ไปเล่นก็ได้ เออประมาณจะกิโลพออยู่นี่ขึ้นมา
สาม โล เดี๋ยวนี่สามกิโลพุ่นเดียว
ว่ากลัวนะพอเนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้องครับผม อันนี้ลุงเขียวว่าว่าท่านได้เครื่องเลยพี่น้องครับ คักก็บนันอีกพี่น้อง
ปลาขวานคักขวานเนี้ยเนาะ
คอมีตู่ขนาดงามๆพี่น้องครับผม มึงนะพี่น้องครับรุ่นนี้รั่วร้อยยี่เลยนี่พี่น้องแม่นพอสมบูรณ์
แม่น
ทำไปขายกันได้พี่น้องครับ ตลาดตะลี่เพิ่นพี่น้องมึงนะ เออปลาดุกเอาไหมพ่อ นี่ นั่นละนั่นละ
จับไม่ได้หรอก
ห่วย จังหวะที่น้อง
เอาตัวพ่อกินเอาตัวพ่อกิน
ปลาดุกเอาเนี่ย ไปไม่ที่ป้นนี่เป็นยังดูนี่ เออนั่นละ
ไม่มีแนวตักเนาะ
อืมเราบ่งหูก่อนก็ได้ตัวพ่อ
นั่งผิงไฟยังมืดมือเด่น
เขาไม่ได้เมียเราเต้
แมน
เออ
ออกจากกองไฟบ่ได้แล้วมบมบบุรวนละปวด
ผู้แพ้กับแพ้
แมนแพ้
อ๋อพี่น้องครับผมมาเลย โอ้ นี่แหละพี่น้องครับ หากับพ่อได้อยู่ได้กินไปพี่น้องเลย เห็นไหมโอ้ย แต่ขนาดงามๆพี่น้องครับครับนี่ ปล่อยไปรุ่นน้อยๆนี่ รุ่นไหนรุ่นไว้บ่รุ่นนี่น้อยโพดบ่ ปล่อยบ่ รุ่นนี้ก็พอได้ต้มอยู่พี่น้องครับต้มสม
แมน
อ๋อ แต่พอสมบูรณ์ว่าพี่น้องครับวันนี้
งามบ่มีกับบ่มีเด้
อืมงามหายากก็ยากเลยนะพ่อเนาะ
แมน
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่ามานคักอยู่ดอกพี่น้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาก็จะพากันมาเอามาอีกละพี่น้องครับจะเอาอีกนะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
เอามาก็จะมาปล่อยไปในสารในฝ่ายเฮาเนี่ยเฮาอยู่เบื่อกันแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าเขาบอกกระต่ายดิ
ตายที่เก่า
ครับผมปีกายในพ่อสมบูรณ์เนาะโอ้เพิ่นว่าพี่น้องครับเอาปีใดก็บ่เบิด เมนตะเอือนเลยวะเนี่ย
แม่น
พี่น้องครับพี่น้อง ขอนพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเก่านะพ่อเนาะสำหรับการมาบุกทำปลา
แม่นครับผม
ครับผมครับก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินไปพี่น้องครับจึงฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในนะพ่อเนาะ
ครับผม
สำหรับทางช่องวิถีอีสานพี่น้องครับสำหรับคลิปต่อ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 ไปท่านจะพากันหาอย่างติดตามกัน
ติดตามเรื่อยครับผม
เอาเอาเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไปสำนี้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้ยพี่น้องครับมามาต้มปลาน้ำกันพี่น้อง